อยู่ไหมของแม่โอเคอยู่ไหม
ช่องเจ้ย
ถ้าพี่
จำปาดง
มันน่าจะเป็นเหมือนทุกคนนะ
อยู่บนทีก็ได้
เอาว่าเดี๋ยวดู
เดี๋ยวเรามาแจก
คือช่องหนุ่มก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะเบอร์ประมาณนี้
มันสัญญาณไม่ดี
สัญญาณไม่ทุกคนก็ดูช่องแม่กันแหละแม่ก็เหมือนกัน
ก็ ทนไปก่อนนะคะ
ใช่ทนดูไปก่อน
ไปหาจอมหัวตะคู่คุณละมานั่นน่ะ
โอ้คนเข้ามา105แล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
105 แล้วครับผม
อยู่นั่นน่ะข้าวเดียวก็หมดแล้ว
โอ้หมอหนุ่มเยอะแท้
<laughs> เยอะมากพ่อ
หมอหนุ่มเขาคนดัง
ว้าไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
รุ่นน่ะป้า 300คน ของแม่เพิ่งมาแม่เพิ่งไลฟ์เอง
เทเลยเข้าเลยลูก
คุณใจครับคุณบัง บังครับ
บังเหรอ
ไม่บังไม่ชื่อเขาชื่อบังพอดี
อ๋อบังเหรอนึกว่าแม่บัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บัง
แม่ก็นึกว่าแม่บังเธอ
ไม่ผมอ่านในนี่อยู่ว่าคนชื่อบานบานไม่แหมตรงไปกันพอดี
ก็กำลังยื่นกล้องไปบังมาสั่นว่า
ขำเลย ไม่ใช่ไม่ใช่แม่
เจ๊จริงเหรอ
เดี๋ยวดูช่องแม่ก่อนช่องแม่
ทับพี่เขาแล้วกันทับพี่
ถ้า
แม่กดเลย
ดูหน่อยเขาจะมาเที่ยว แม่ชัดไหมดูดิตะกี้มันหมุนติ้วๆอยู่
ครับ
นี่ให้เขาหยิบ เดี๋ยวลูก ทำไมไม่ใส่น้ำจิ้มใส่ไหม โอเคค่ะถ้าไม่ใส่เอาลูกขอค่ะ รักเขาเลยเขา เอาลูกอ่ะ ได้สีขาว
แม่หมอนพากินมาเที่ยวนะ
แม่หน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่หมอนนะเอาแม่หมอน
ไม่ใช่ แม่หน่อย
แม่หน่อยเอาพากิบาเที่ยวนะทำไมไม่ขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันไปนะ
เนี่ยเธอไม่เคยดูแม่เลย
นี่
แล้วก็เอานั้นด้วย
เอา นี่ไง เอ็เนี่ยมองดูดิเนี่ย
ครับ
นี่ก็ชัดอยู่นะเห็นไหม
ใช่
ติวๆอยู่ไหม ติวๆอยู่ โฆษณาอยู่
ผมไปล้างเครื่องแน่เลยมันลบทุกคนออก
โอ้คนละสอง มันก็เป็นอย่างนี้เห็นไหมคงจะทำคลิปอย่างเดียวแล้วล่ะดูแล้วไม่นั่นอ่ะ
ใช่ ครับ
คงจะทำคลิป
เขากิน ยืมมาตักก่อนนะ
ก็ยังมีคนก็เข้ามา100 กว่าอยู่นะ
ใช่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
หมุนไหมคะเพื่อนๆหมุนไหมคะนางรำมาแล้ว
<laughs> หมุนกันมา
นะคะเห็นไหม
เธอนี่เขาขับไปเที่ยวเลยเนาะ
ก็ยังมีคนก็เข้ามา100 กว่า
โอ้ย เนี่ยผมก็ติดตามเนี่ยยายหน่อยพอกินไปแก้วผมติดตามเคยดูอยู่ เนี่ยตัวทั้งหมดเนี่ยติดตามไปแล้ว ใช่ไหม จะกดนี้ก็ผิดเลย <laughs> ยกเลิกเลยทีนี้
อย่ายกเลิกติดตามกันไปก่อนแม่ยังแม่ก็ตามเธอเลย
<laughs> ใช่ ครับ
จิ้มให้หน่อย เห็นหมดเลยทำอะไรอ่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมติดตามแม่ไปตั้งนานแล้ว ครับสวัสดีครับ เพราะแม่เปิดตั้งแต่2020อ่ะจำได้ใช่ไหม
ตอนแรกๆตอนที่พวกเธออยู่กกอกกันนั่นแหละ
4 ปี 4 ปีแล้วอ่ะ
วันเธอไปวันแรกไปกางเต็นท์น่ะแม่ก็เห็น
กลางว่า 4 ปีแล้วแม่หน่อยอ่ะ สวัสดีครับ คุณสุนทรีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ <laughs> เบากี้ครับสวัสดีครับ คุณกิน ทิลาครับสวัสดีนะครับ คุณแบบกี้ครับคุณจำลองสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวหน่อยไม่ได้อ่านเพื่อนๆนะคะเป็นหน่อยตาไม่ดีค่ะมองไม่เห็นตัวหนังสือเลยนะคะ
นี่ครับคนก็กำลังมางานครับมางานกัน
ขอมาวัด ว่าโจ๊กก็มาใส่โจ๊กเอออันเราเลย
ของแม่หน่อยก็คล้ายๆกันหมดน่ะ ของแม่หน่อยมันก็พอเห็นเป็นรูปร่างแหละแต่มันไม่ถึงกับชัดแจ๋ว
เรื่องของแม่ใช่ไหม
แม่
ก็ถือว่าโออยู่นะ
ก็คือดูได้
เพื่อผู้ใหญ่นะยาย
ดูได้ก็เหมือนผมคล้ายๆกันแหละ
แต่ข้างในจะไม่มีหรอก
ครับ
เอาครับหัว
โอ้หมุนแล้วหมุนแล้ว
คุณแม่ราตรีเดิน
FC แย่แล้วหมอหนุ่มบอกบัง
สวยมากเลย
คนละบังกัน
ตัวนี้ก็
ด้วยการน้ำจิ้มค่ะคุณเฮ้ยคนลาดเอาเลย
แล้วขึ้นหลังเลย ยอมเป็นช้างเป็นม้า
ใช่ใช่ ว่าอย่างนี้แหละ ค่ะลูกชาย
คุณหนึ่งหมด
ค่ะ
รอเลยลูก
ไม่เลียวแม่ไม่เลียวขวดหรอก
ไม่ อันนั้นอะไรคงจะ
ใช่แม่ เจ้าขาบินมาน้องสาวยายหน่อยนะคะน้องสาวหลาด้วยค่ะงามบอค่ะทักทาย FC แน่หนู
นานได้ออกกล้อง
อะไรได้ออกก็
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
พอยายเอิ้นกินนะแกกินน้ำพะแน่
ชอบหมุนครับชอบหมุน
มา
หมอหนุ่มก็หมุน
เอาไปให้เบนนี่กินน้ำแน่ลูกชิ้น
ยังหมุนอยู่เลยครับ <laughs> หมุนอยู่เลย ของหมอหนุ่มก็หมุน
แล้วก็เอานี่ราดเลยนะจ๊ะน้ำจิ้ม
ติ้ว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 
หมุนไหมเลยล่ะ
ของแม่ไม่หมุนนะผมหมุนนะ
เราก็ปิดลงแล้วล่ะเข้าไปข้างในก็ปิดแล้วล่ะ เพราะว่าบางทีอ่ะ ก็ไม่เหมาะที่จะไลฟ์เนาะ ถ้าคน
ไม่กลัวก็ไม่เป็นไร
วันนี้ก็พอดูได้อยู่เอาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเข้าไปนะคะ
ไปดูยัง ไปดูในช่องตัวเองยังว่ามัน
เพื่อนๆค่ะ ดูได้
เมื่อคืนของหมอหนุ่มมันรัวจะตายมีคนดูเยอะแยะแต่คืนนี้คงไม่แล้วมั้งมันมีหลายช่องแล้ว
ไม่ดู เพราะว่าผมมีมาหลายช่องแล้วแม่
กินเอาเลยค่ะเลยค่ะ
แม่บอกมีหลายช่องเมื่อคืนผมอยู่เดียวไม่มีใครไลฟ์
ไม่ต้องราดเหรอคะ
คืนหลับมันหมดไงผมก็เลยสบายคนเดียวเลย ยอดพุ่งกระจายเลยเมื่อคืนผมคนเดียวเลย
ก็ เขาชอบพูดว่าเมื่อคืนเข้าไปดูไลฟ์หมอหนุ่มฮากระจายเลย
โอ้แม่ยอด พ่อต้องมาตามผมว่าที่ดูอะ
ก็พอได้แค่นี้
โอ้
เดี๋ยวก็คงลงแหละ มันไม่ชัดนะคะเพื่อนๆก็คอยดูคลิปไปแล้วกันนะคะ
อะไรลูก ไม้ยังไงลูกไม้
แม่ก็ดูผมเนี่ย
เพื่อนๆก็คอยดูคลิปไปแล้วกันนะคะ
เบอร์ขนาดนี้ เบอร์เกิน เบอร์เกิน
แม่ก็ถือว่าโอเคอยู่
ได้แม่โอเคแม่ใช้กี่เมกอะ
มาไทยบ้านมาเด้อมาเอา
ไม่รู้อ่ะ
เอาแล้วอิ่มแล้วจ้าแม่
เด้อ อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
สัญญาณไม่ดีนะคะไงเพื่อนๆก็รอดูในคลิปของทุกช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องพ่อนิ่มนะคะ แม่ท้ายบ้านหมอหนุ่มนะคะ
หนูก็สัญญาณไม่
เริ่มมา
แม่บุญถินแม่
ดี ฉันเอา
ไม่ถ้าเกิด
อ้อมนะคะ
มาที่บ้านคือไลฟ์มันชัดก็จะไลฟ์แต่มันไม่ชัดก็จะ
เดี๋ยวจะได้เปรียบเพื่อนบ่
ถ่ายคลิปเอา
ครับเดี๋ยวจะได้เปรียบเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนจะไม่มีคนดู
แต่คนเขาก็อยากดูนะอยากดูนะนาทีนี้นะ
ไม่อยากดู แต่มัน
มันไม่ชัดนะสัญญาณ
ก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะแม่เหมือนอย่างเงี้ยก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างไงก็เห็น
ซักหมดเลยเออ
เดี๋ยวยายหน่อยจะลงไลฟ์จะเดินไปข้างในแล้วนะคะเพื่อนๆ
ซักแล้วก็แล้ว
เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะ
เจอคนนี้เราก็ใหญ่มันจะ
เดี๋ยวยายหน่อยจะทำคลิปข้างในนู่นแหละ เอาไหนละกล้องยายหน่อยอันนี้เนาะ
ไปก่อน คุณสุนทรีครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับไม่ชัดไม่เป็นไรครับคุณเมกี้ครับหมอหนุ่มพรุ่งนี้ไปร้านมือถือเติมอินเทอร์เน็ต10 เมกะบิต นี่ก็
อะไรยังมี114 คนนู่นนะ
เรียกเขากำลังยางมานางลงนางลำเออใส่นมลำน้อย
คนอยากดูนะ
คุณใบบอลครับดีครับ ได้นะครับ
เนี่ยถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะ
เสียงเหมือนยาย
แสดงว่ามันก็ไม่ค่อยดี
ใช่ครับยายหน่อยครับยายหน่อย
ฮะ
คอยอยู่ร้านที่
กินวุ้นอยู่ค่ะกินวุ้นโอ้ยวุ้นฝอยทองอร่อย
แม่เขารู้เสียงด้วยนะจำเสียงได้เป๊ะเลย
ได้ยินเสียงยายหน่อยใช่ไหม
ได้เขาบอกเสียงเหมือนยายหน่อยนะ คุณไปคิดเนี่ย
ส่วนมากคนที่จำยายหน่อยได้จำได้เพราะเสียงนะเพราะคนเสียงดังนะ
อารมณ์ฮอตแตก
ใช่ใช่
คะ นางรำมาอีก
ทางรับบ้านนี้มั้ง
ใช่แล้วค่ะ
ถ้ายังอยู่ประเทศไทยถ้ามีตรงไหนพอไปได้ก็ตามไป
เขาบอกยายหน่อยไอแลนด์
ไอซ์แลนด์ไอซ์แลนด์
ไอแลนด์ไอแลนด์ สวัสดีครับ
วันนี้เพิ่งได้คลิปเดียว ระวัง โอ้ยเก่งใจประกาศย่างพัดกล่องน้ำหมู
อ้าวเหยียบเหล็กเหยียบเหล็ก
อ๋อไม่อยากผ่านกล้องนะไม่อยากผ่าน
กลัว
เป็นจังไหน
กลัวกล้อง
กลัวกล้อง
หัวกล้องล้ม
คุณสมศรีครับสวัสดีจ้ายายหน่อยยายหน่อย
อ้าว
อ้าวน้ำมาจะใส่
อ๋อยายหน่อยไอซ์แลนด์กำลังกินอยู่ครับ
มาถ่ายพ่อ
คนดังคนดัง คนดังดังกว่าหมอนุ่มครับหมอนุ่มไม่ดังเท่าไหร่ นี่หน่อยดังกว่า
ลาดเอาเลยจ้า
ติดตามแกมาตั้งแต่4 ปีแล้วครับแต่แกไม่รู้
ว่างกับไปยืนหน้า
ไม่รู้ได้ไงเธอ เมื่อกี้เธอยังหาแม่ไม่เจอเลย
เอิญผมนั่นแหละผมพูดไม่ได้ ไปลบต้องลบทั้งหมดแม่มันก็เลยปุ๊บ แม่เข้าใจผมใช่ไหมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตรงนั้นดิ้งกันน่าดูครับลบคลิปมันน่าดู
ก็โอเคนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหน่อยจะเข้าไปในงานแล้วค่อยดูคลิปนะคะเดี๋ยวหน่อยจะถ่ายคลิปให้ดูเพราะว่ามันไม่ชัดดูมันไม่สนุกหรอกเนาะ เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอาลูกชิ้นเสื้อใหม่เฮ้ย ทบเอาลูกชิ้นทบซะอีก
อันนี้ใครไลฟ์ใช้ก็คนเยอะครับ
ชัดถึง
ก็เอามาอัน เอาข้างนี่ไหม เอาบินบินนะเฮ้ยเออเอาข้างตัวนั้นก็ได้
ลงงูใหญ่หลาย
แต่โอ้ลงงูใหญ่
คุณสมควรเองครับสวัสดีเลยครับคุณสมควร คุณสมควรเองครับคุณสมควร คุณสมศรีครับมันไม่ค่อยชัด ผมว่า ก็ลงดีกว่าให้เพื่อนๆดูที่ชัดไลฟ์ดีกว่า ก็ไปตัดคลิปเอาครับ คุยไปครับใครอยากรู้ว่า ต้นกำใจของหมอหนุ่มนะผมเชื่อคือเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเสื้อที่ คุณ วันหรือว่าคุณอะไรเสื้อตัว เสื้อ
เอาไปเก็บ
เสื้อ
เขาเราไปผักก็บางเขาเนาะ
เสื้อเปลี่ยนเสื้อแล้ว
เออยังเรียกวันนี้
โชว์เสื้อครับเสื้อที่
นี่ไงนี่ไงโอ้มามาลูกชิ้นมาเด้อ
สวัสดีครับก่อน
เอิ้นเขามา
สวัสดีครับก่อน ครับก่อนครับ
เอาเลยลูก
ของคนไม่ชิมครับ
ก็เอาเลยค่ะ เดมามานะเอิ้นเขามาเอา
ก็บ้าง
นั่งนั่ง
เอาลาดนะครับ
เอากินได้เลย ว่าเป็นอย่างก็อ้าปากกว้างๆนะจ๊ะ อ้าปากกว้างๆจะยัดเข้าไป ไป
ไปบอกเขามาเอาเลยคือนั่งล่ำเขาอายมาเอา บอกมันหมดก่อนนะ ใหญ่
อย่าเขือนเด้อ
ไม่คืนหรอกค่ะ
เรื่องมันเกย์ใช่ไหม
แต่งตัวยากเลย
มึงทำอะไรอยู่
เอาไหม
ยิงดู
ไปลงทางไปใส่สิ ไปด้วย
หลังบ้าน
เด็กแบบมาปะ
ตามด้วย เอาเลยลูกเอาเลยค่ะ โอ้เพื่อนบอก
เข้าไปเบิ่งปะ
ช่องมันจะเบอร์เบอร์
ครับ
ปะ โอ้ย
หลีก็เนียนมันบอกว่าสั่งที่แกมากินว่า
ยังไงมาดูช่องหนูเนี่ยชัดเจ๋วเลย
ทำยังไงถึงชัดอ่ะคุณ
ใช้ชู
ของเรามัน AIS เราเอาเครื่อง
ไปไว้
เครื่องนี้มันเป็นพ่วง พ่วงมันพ่วง พ่วงสัญญาณ ก็มันพ่วงเครื่องนี้ หรือเราจะ
ลูกชิ้นเรานะคะโรงทานลูกชิ้นเราแจกเสร็จแล้วนี่นะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเอาไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ